เขาบอกว่าเข้าศูนย์บริการไม่ดี
สวัสดีครับผมพิชิตสิทธิวงศ์เป็นเจ้าของบริษัทรับเหมาก่อสร้างเป็นจิตรกรแล้วก็ตำแหน่งรองนายกหัวศิลปะเชียงรายครับ ก่อสร้างเกี่ยวกับพวกงานศิลปะครับมีทั้งงานไฟเบอร์มีงานไอ้ปูนปั้นหอนาฬิกาแล้วก็เป็นงานวัดงานอะไรที่เราถนัดเกี่ยวกับพวกลวดลายไทยครับผม ตอนนี้ผมมีไททันอยู่2คันนะฮะรถกระบะทำเกือบทุกอย่างนะฮะงานก่อสร้างขนของ บางทีเราติดตั้งงานเนี่ยมีทั้งวัดที่อยู่บนเขามีแม่น้ำอะไรเงี้ยบางทีก็ต้องขับลุยรถแรงลูกน้องก็แย่งกันใช้ การบริการเนี่ยคนอื่นเขาไม่มาไม่รู้แต่ผมไปศูนย์ผมมั่นใจ 100% ครับเพราะว่าศูนย์เขาบริการเราดีห้องรับรองสะอาดสะอ้านโอโถงแอร์เย็นสบายครับ ผมมีเซลล์อยู่เขาชื่อสมัยก็ตั้งแต่ซื้อคันแรกเขาก็ดูแลตลอดเรื่องประกันเรื่องจะถึงเวลาเข้าศูนย์ถึงเวลานัดอะไรเงี้ยเขาก็จะเป็นคนมานัดหมายให้ สำหรับรถมิตซูบิชิไททันคันนี้ทางศูนย์เนี่ยเขาดูแลเราดีก็เหมือนว่าเขาก็ดูแลงานศิลปะที่เรารักทางอ้อมด้วยครับ ขัวเป็นภาษาเหนือคือสะพานขัวศิลปะก็คือว่าเอาศิลปะไปเผยแพร่สู่สังคมผมก็ใช้รถมิตซูบิชิเนี่ยขนรูปไปที่ขัวศิลป์ประจำครับ ผมมีความสนิทกับพนักงานขายถือว่าเราเป็นพี่น้องกันนะฮะบางทีหัวศิลปะเนี่ยเขาจัดกิจกรรมมิตซูบิชิก็จะมาช่วยเรื่องการขนของเขาดูแลดีมาก ถ้าศูนย์เนี่ยเขาบริการไม่ดีจริงเนี่ยผมไม่มาใช้บริการหรือผมไม่ครบหรอกครับ
ความสบายใจจริงที่คนมิตซูรู้กัน ด้วย 5 มาตรฐานจากศูนย์บริการมิตซูบิชิ ความประทับใจจริงจากคุณพิชิต ลูกค้าศูนย์มิตซูพันล้านเชียงราย ศูนย์บริการมิตซูบิชิ เราดูแลคุณแค่ขับ
Drive your ambition. Mitsubishi Motors.